แต่ว่าวันนี้ผมจะพูดกันถึงเรื่องหนี้บัตรเครดิตนะครับหนี้บัตรเครดิตก็เช่นกันนะครับของธนาคารไทยพาณิชย์กับของกสิกรไทยเนี่ย ก็จะมีนโยบายที่ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับต้องบอกแบบนี้เลยดีเยี่ยมไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับวันนี้ผมจะมามีอะไรเล่าให้ฟังนะครับวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องหนี้บัตรเครดิตนะครับของไทยพาณิชย์แล้วก็กสิกรไทยนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับจะเป็นประสบการณ์จริงนะครับแต่ไม่ใช่ประสบการณ์จริงของผมนะ เป็นประสบการณ์จริงของลูกค้าผมนะครับที่ปิดหนี้จบกับไทยพาณิชย์แล้วก็ปิดหนี้จบกับกสิกรไทยนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่า2ธนาคารนี้นะครับ กสิกรไทยกับไทยพาณิชย์เนี่ยถ้าเป็นการเจรจาหนี้นะแบบปรับโครงสร้างหนี้แบบสินเชื่อธุรกิจรายใหญ่นะฮะสำหรับเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายเนี่ยนะผมต้องยกย่อง2ธนาคารนี้ให้เป็น2ธนาคารขวัญใจลูกหนี้ <laughs> ใช้คำนี้แล้วกัน ใครที่นะครับเป็นหนี้กับ2ธนาคารนี้บอกเลยว่าคุณโชคดีนะเพราะ2ธนาคารนี้เข้าอกเข้าใจลูกค้าและแก้ไขหนี้ให้แบบค่อนข้างรวดเร็วทันใจแล้วก็เรียกว่า ยืดหยุ่นมากพอสมควรนะผมยกให้2ธนาคารนี้เป็น2ธนาคารขวัญใจในการแก้หนี้เลยแล้วกันอันดับ1คือกสิกรอันดับ2คือไทยพาณิชย์ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฟังอยู่บอกว่าไม่จริงอ่ะ นะ ผมยืนยันว่าจริงครับโดยภาพรวม2ธนาคารนี้เป็นธนาคารที่ใจดีที่สุดนะแต่ถ้าเกิดคนไหนไปเจอมีหลายคนนะ คุยกับผมไม่จริงอย่างที่คุณอู๋พูดเลยกสิกรโคตรเคี่ยวก็คุณไปเจอเจ้าหน้าที่เคี่ยวไง นะไทยพาณิชย์ก็เคี่ยว ก็คุณไปเจอเจ้าหน้าที่ที่เคี่ยวไงแต่โดยภาพรวมอ่ะนะครับเป็น2ธนาคารที่ปรับโครงสร้างหนี้ได้ค่อนข้างดี แต่ว่าวันนี้ผมจะพูดกันถึงเรื่องหนี้บัตรเครดิตนะครับหนี้บัตรเครดิตก็เช่นกันนะครับของธนาคารไทยพาณิชย์กับของกสิกรไทยเนี่ย ก็จะมีนโยบายที่ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับต้องบอกแบบนี้เลยดีเยี่ยมไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับหลายๆคนเนี่ยนะครับที่เป็นหนี้บัตรเครดิตกันมานานๆเนี่ยผมเองก็เคยเป็นนะ เรามีหนี้บัตรเครดิตกันแบบบางคนถือมา5ปี10ปีมันมีความผูกพันกับไอ้บัตรใบนี้มากนะจนบางคนมีความรู้สึกลูกค้าผมหลายๆคนนะผมจะถามอย่างเมื่อวานล่าสุดถามว่า เนี่ยอยากจะเก็บบัตรเครดิตเอาไว้ใช้ผมก็เลยถามว่าพี่บัตรเครดิตที่พี่เอาไว้ใช้เนี่ยถามจริงเหอะ สมมตินะพี่ไปเดินห้างแล้วพี่ไปเจอโทรทัศน์รุ่นใหม่ สวยมากอยากที่จะได้คือแบบว่าฟีเจอร์แม่งดีมากอ่ะ อยากซื้อราคา 30,000 บาท คำถามผมคือพี่เอาบัตรเนี้ย ไปรูดใช้ได้เลยไหม เนี่ยลูกค้าคิด อ๋อผมรูดไม่ได้ครับเพราะวงเงินผมเต็มแล้วพี่จะใช้บัตรนี้ยังไงครับถ้าจะใช้เนี่ยถ้าอยากใช้อ่ะผมก็จะโอนเงินจากแอปอ่ะ ไปตัดบัตรก่อนพอตัดบัตรเสร็จปุ๊บนะครับวงเงินผมก็เหลือไงผมก็ไปรูดไง ผมว่าครับ แล้วทำไมพี่ไม่เอาเงิน <laughs> ไม่เอาเงินที่พี่อ่ะ จะไปตัดบัตรอ่ะไปซื้อเลยอะครับก็กดแล้วก็ไปซื้อดิพี่เขาบอกว่าเอาไว้ แลกแต้ม โอเคเอาไว้แลกแต้มแต่คำถามผมคือแล้วทุกวันเนี้ยไอ้บัตรเนี้ยยังใช้ได้อยู่และบัตรอื่นๆล่ะ บัตรอื่นๆที่เป็นอยู่อ่ะ รวมถึงสินเชื่อบุคคลบัตรกดเงินสดทั้งหลายก็หมุนไปหมุนมาแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม คำถามผมคืออนาคตของพี่อ่ะ ลองจินตนาการดูว่าอีก5ปี10ปีพี่จะหมุนได้แบบนี้ไปเรื่อยๆไหม เขาก็บอกว่าเหนื่อยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรฮะบัตรเครดิตของพี่แต่ละใบเต็มวงเงินหมดแล้วบัตรกดเงินสดเต็มวงเงินหมดแล้ว Personal Loan กู้มาต้องจ่ายคืนเป็นงวดๆหลังจากนี้กู้อะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าภาระหนี้มันสูงหมดแล้วนะ แปลว่าบัตรเครดิตของคุณเนี่ยมันใช้การอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องทำใจ ต้องทำใจยกเลิกไป เชื่อผมอย่าไปยื้ออย่าไปลาก ยิ่งยื้อยิ่งลากคุณจะยิ่งจมลึกแล้วยิ่งแก้ปัญหาไม่ได้จนสุดท้ายนะคุณไปยืมเงินคนอื่นมาหมุนเละเละหมด นะครับผมบอกเลยผมผ่านมาแล้ว จริงหรือใครที่เคยผ่านอย่างผมมาเนี่ยช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยว่าคนที่เขาไม่เคยผ่านแล้วเขายังไม่กล้าทำเขาจะได้กล้าอ่ะทีนี้ถ้าเกิดคุณอยากกล้าทำในสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าทั้งไทยพาณิชย์และกสิกรเนี่ยเป็น2แบงค์ที่โคตรดีนะครับ เงื่อนไขทั้ง2ธนาคารเนี้ยนะคุณจะเข้าเงื่อนไขที่ผมบอกว่าโคตรดีได้ยังไงก็ตามคุณต้องไปหนี้เสียมันก่อน นะหนี้เสียมันมีหลายระดับนะหนี้เสียคือเป็น NPL เกิน91วันเกิน60วันเขายกเลิกบัตรคุณละ นะคุณต้องทำใจตรงนี้ให้ได้ก่อนนะถ้าคุณทำใจไม่ได้คุณไม่ต้องฟังคลิปนี้ต่อนะครับแล้วถ้าคุณทำใจได้คิดว่าจำเป็นต้องหักดิบกับมันละนะผมเคยเป็นนะผมบัตรสุดท้ายผมจำได้ฮ่องกงแบงค์ <laughs> ผมใช้ฮ่องกงแบงค์ใครยังเคยใช้บ้างผมใช้บัตรสุดท้ายคือฮ่องกงแบงค์จนผมก็ยังใช้มันเป็นปกติอยู่แล้วจนผมว่าบัตรอื่นกูเสียหมดละกูปล่อยแม่งนั่นเลยเกลียดจ่ายแม่งละนะฮ่องกงแบงค์เป็นแบงค์สุดท้ายที่ผมปล่อยเสียไปเอาเป็นว่ากสิกรและไทยพาณิชย์นะครับ กสิกรมีเงื่อนไขในการปรับโครงสร้างหนี้ดีมากแต่เงื่อนไขในการ haircut หนี้หรือปิดจบก็ดีเช่นกันส่วนไทยพาณิชย์เงื่อนไขในการปรับโครงสร้างหนี้ไม่ดีเลยแต่เงื่อนไขในการปิดจบโคตรดี นะครับมาถึงตรงนี้แล้วต้องบอกว่าไม่เฉลย <laughs> ถึงจุดนี้แล้วผมโดนด่าแน่นอนเพราะถ้าอยากรู้ว่ากสิกรดียังไงไทยพาณิชย์ดียังไง2แบงค์นี้2เจ้าหนี้นี้ผมได้รับความยืนยันคำยืนยันจากลูกค้าผมโดยตรงหลายรายไม่ต่ำกว่า10รายผมถึงกล้ามาทำคลิปนี้ว่าปิดจบแบบนี้จริงๆบางรายส่งเอกสารให้ผมดูนะครับปิดจบแบบไหนปิดจบยังไงปรับโครงสร้างหนี้แบบไหนปรับโครงสร้างหนี้ยังไงนะติดตามได้ในคลิปพิเศษ เท่านั้นนะครับ คลิปพิเศษแปะเดี๋ยวผมจะมีตัวลิงก์ด้านล่างนะใน YouTube หรือว่าใน Facebook ก็จะแปะไว้ให้ หรือใครเข้าไปหน้าช่อง YouTube ผมได้เลยนะเข้าไปหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับมันจะมีปุ่มสมัครสมาชิกนะครับมันจะมีระดับ300 บาท ระดับ 900 บาท ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าใครๆหลายๆคนที่พอถึงเวลาผมจะขายของเนี่ยจะเข้ามาด่าผม ว่าชอบขายของ ต้องบอกแบบนี้ครับผมทำช่องคือบริษัทผมมีบริษัทที่ปรึกษาการเงินชื่อบริษัท Antonio Attorney เนี่ยแล้วผมทำช่อง YouTube เนี่ยเอาจริงๆนะผมแบบเป็นคนไม่เฟกอ่ะผมทำช่อง YouTube เนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆของผมลึกๆอ่ะคือผมอยากประชาสัมพันธ์บริษัทผม ผมอยากประชาสัมพันธ์บริการของผม ผมอยากเอา YouTube หรือ Facebook เนี่ยเป็นช่องทางในการตลาดของผม อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมา มีใครมากครับทำช่อง YouTube หรือทำช่อง Facebook แล้วไม่คิดคาดหวังอะไรเลยอ่ะ มีไหมอาจจะมีก็ได้นะคือทำสนุกสนุกแล้วสักพักก็ไม่ทำเลิกทำแต่ผมทำเพราะผมต้องการเอาช่อง YouTube และ Facebook เป็นช่องทางการประชาสัมพันธ์การตลาดของบริษัทผมนะครับ YouTube ผมทำมาประมาณ 7-8 ปีแล้วนะแล้วก็ให้ความรู้พี่น้องประชาชนมานานมากผมใช้คำนี้แล้วกันผมกล้าการันตีว่าหลายคนฟังช่องผมมานานๆอ่ะแก้ปัญหาได้ตัวเองไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอพื้นที่ บางส่วนเล็กๆน้อยๆให้ผมได้โฆษณาบริษัท บริการของตัวเองบ้างนะ อย่ามาด่ากันเลยนะครับคนที่ด่าคือคนเห็นแก่ตัวที่พวกคุณน่ะที่ด่าผมอ่ะคุณทำมาหากินเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูลูกเมียคุณได้แต่ผมทำมาหากินไม่ได้เว้ย มึงต้องทำช่องที่แบบว่าให้ความรู้คนแบบ 100% คือบางครั้งต้องบอกว่างี้ครับช่วงหลังๆเนี่ยผมจะมักจะไม่ค่อยลงรายละเอียดลึกๆแล้วเพราะว่า แบงค์มันฟังอยู่ผมไปเจรจาหนี้ช่วงหลังๆเนี่ยนะไม่ว่าจะแบงค์อะไรก็ตามเนี่ยมันจำหน้าผมได้หมดเลย <laughs> มันฟังอยู่นะว่าพูดอะไรเยอะเยอะมากเกินไปเดี๋ยวมันไปปรับตัวทันนะปล่อยให้เขารู้เขาคิดว่าเรายังไม่รู้ นะครับแม้เดี๋ยวมันจะเสียหายกับลูกหนี้รายอื่นที่เขามา consult กับผมด้วยนะเพราะแบงค์มันรู้ทันหมด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ลงรายละเอียดลึกๆผมจะไปทำในช่องคลิปพิเศษเท่านั้นนะเช่น กสิกร ปรับโครงสร้างหนี้ยังไงบัตรนะบัตรการเอ็กปิดหนี้ยังไงเดี๋ยวไปฟังในคลิปพิเศษมี2ระดับราคา300 บาท นะครับแล้วก็900 บาทถ้าสมัครแบบ900ฟัง300ได้แต่สมัครแบบ300ฟังแบบ900ไม่ได้300เหมาะกับสินเชื่อรายย่อยสินเชื่อบ้านสินเชื่อบัตรสินเชื่อรถ900เหมาะกับสินเชื่อธุรกิจเจ้าของธุรกิจเท่านั้นถึงจะเสียตังค์900พอไอ้300ไม่ต้องไปสมัครไม่มีประโยชน์นะเพราะคุณไม่ advance ขนาดนั้นนะครับ มีคลิปเพียบเลยคุณเข้าไปฟังจนคุณมีความรู้ภายใน1เดือนคุณรู้เรื่องหมดคุณก็ยกเลิกการสมัครเสียตังค์แค่300อ่ะโคตรคุ้มเลยผมบอกเนี้ยคุ้มชิบหายเลย คุ้มโคตรคุ้ม นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเอาไว้ตามนี้นะครับใครสนใจสมัครได้เลยนะครับที่หน้าช่อง YouTube ผมนะครับกดปุ่มสมัครได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ YouTube เป็นคนเก็บตังค์นะครับไม่ต้องโอนสตังค์ไหมผมและทีมงานนะครับไม่ต้องนะครับสมัครผ่านช่อง YouTube ไปนะก็ลองไปติดตามดูนะครับการปรับโครงสร้างหนี้ของกสิกรจบยังไงการเจรจาปิดหนี้กับการเอกดีที่สุดคือเงื่อนไขอะไรนะลองติดตามดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ให้โอกาสได้พูดประชาสัมพันธ์นะครับขอโอกาสนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่แบบไม่ค่อยพอใจผมนะขอโอกาสเถอะนะ ขอร้องขอร้องนะช่องผมอะ <laughs> ผมทำอะไรของผมก็ได้เปล่าวะ อ่ะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ